กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ วันนี้ทาง FC Online ก็ได้มีแพ็คที่ชื่อว่าแพ็คเชียร์ทีมโปรดนั่นเอง คุณผู้ชมครับ การแข่งขันโปรลีกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีแพ็คเชียร์ทีมโปรดมาให้เราได้เลือกเชียร์กัน ให้เราได้เลือกลุ้นกันนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ทีมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ ทีม คุณผู้ชมครับ ถ้าเราซื้อแพ็คนี้ เราจะได้อะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ สมมุติเราเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมเนี่ย เราเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมเนี่ย ในเนี้ยสิบทีมเนี่ย ใครเป็นแฟนคลับทีมไหนเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ เราอยากเลือกเชียร์เนี่ย เราเชียร์ได้เลยนะครับ เราเชียร์ได้เลยนะครับ เนี่ยสมมุติอะ สมมุติว่าเราเลือกเชียร์ทีมนี้สักทีมหนึ่ง หรือทีมนี้ หรือทีมนี้ หรือทีมนี้ก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เราจะได้คืออะไร สิ่งที่เราจะได้ก็คือการ์ดลุ้นนะครับ หกถึงแปด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย คุณผู้ชมครับ เราจะได้การ์ดลุ้นนะครับ ก็เรียกว่าลุ้นบวกแปดแหละ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ก็เป็นปีใหม่ๆนะ ก็ถือว่าน่าลุ้นอยู่นะครับ สำหรับ สำหรับแพ็คนี้นะครับ แล้วถ้าทีมเราเข้ารอบลึกๆล่ะ เราจะได้อะไรไหม ได้สิ ได้อะไร นี่ครับ สิ่งที่เราจะได้ ถ้าทีมที่เราเชียร์ได้อันดับหนึ่งนะครับ แพ็คนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น เอฟ ซี หรือ หนึ่งร้อย บาท ถ้าทีมที่เราเชียร์ได้ที่หนึ่ง เราจะได้กลับมา ห้าหมื่น เอฟ ซี นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งเรามาดูว่า ห้าหมื่น เอฟ ซี เนี่ย มัน มันคือยังไงนะครับ สมมุติว่าผมซื้อเชียร์ทีมแอดไว้นะครับ ซึ่ง หนึ่ง ไอ ดี ขออนุญาตดูก่อนว่าสามารถซื้อได้ สาม แพ็ค หนึ่ง ไอ ดี ซื้อได้ สาม แพ็ค ดูดิ เนี่ย เท่ากับว่าผม ผมเชียร์แอดไว้ สมมติผมเชียร์แอดไว้เนี่ย ผมซื้อ สาม แพ็ค เท่ากับ สามหมื่น เอฟ ซี นะครับ หรือตีไปประมาณ สาม แบงค์แดงนะครับ ผมก็กดซื้อปุ๊บ ถ้าแอดไว้ได้ที่หนึ่ง ผมจะได้กลับมา หนึ่งแสนห้าหมื่น เอฟ ซี ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้กลับคืนมา หนึ่งแสนห้าหมื่น เอฟ ซี เลยนะครับ หรือว่าใครชอบหลายทีมอยากจะซื้อ เฮ้ย ทีมนี้ทีมนึง เฮ้ย ผมชอบทีมนี้ว่ะ ผมซื้อทีมนี้สักแพ็คนึง แล้วก็ไปซื้อทีมนี้อีก อีกแพ็คนึง อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้า เราชอบทีมไหนเราก็เชียร์ทีมนั้นนะครับเดี๋ยวจูจะลองซื้อให้ดูนะครับของที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยการ์ด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ได้ลุ้น หกถึงแปด นะครับแล้วก็เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับแล้วก็เป็นโทเค็นเชียร์นะครับแล้วก็เป็นเอ่อ manager card นั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดซื้อเลยแล้วกันนะจูขออนุญาตเชียร์แอดไว้นะครับขออนุญาตเชียร์แอดไว้แล้วกันเนาะ เมื่อเราซื้อมาเรียบร้อยคุณผู้ชมครับไอเทมก็จะอยู่ในนี้นี่เป็นไงนี่ ก็กดรับเลยนะครับขออนุญาตกดรับแล้วกันนะครับสิ่งที่เราได้เนี่ยพอเราซื้อสามแพ็คเนี่ยเราก็จะได้เงิน M ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดนะครับหนึ่งแพ็คเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็ม สามแพ็คก็เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน เอ็ม นั่นเองสำหรับแพ็คเชียร์ทีมโปรดนะครับเออมา นี่คือไฮไลท์สำคัญของเรา ไฮไลท์สำคัญครับคุณผู้ชม นะครับขออนุญาต เปิดรวดเดียวเลย นะครับถ้ามันจะเฟี้ยว ถ้าจิตใจเราตรงกันเคมีตรงกันกับทีมที่เราเชียร์ยังไง เราก็ต้องได้ บวกแปดมาสักตัวขอไฟพุ่งๆก็จะดีอืมมาดู เอาหน่อย หุยไฟพุ่งเฉย หุยแค่นี้ดันกิดบวกแปดก่อนบวกแปดก่อนบวกแปดก่อน อู้หู หวานเจี๊ยบ เป็นไงครับคุณผู้ชมแพ็คเชียร์ทีมโปรดเปิดรวดเดียวไฟพุ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรักทีมไหนชอบทีมไหนอยากเชียร์ทีมไหนเพื่อนๆก็ไป ซื้อแพ็คได้เลยนะครับกิจกรรมนี้ก็มีระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนานั่นเองนะครับก็ จะสิ้นสุดใน สาม มีนานะครับรักใครชอบใครก็ไปเชียร์กันได้เลยสำหรับแพ็คเชียร์ทีมโปรดแต่จูว่าจูคุ้มละเพราะจูได้ ตัวละ สี่แสน มาถือว่าคุ้มนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ